ก๊าซที่มีสารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอนหรือ ซี เอฟ ซี จะดึงก๊าซโอโซนในชั้นบรรยากาศเข้าทำปฏิกิริยาเคมี ทำให้โอโซนเหลือน้อยลง เกิดเป็นช่องโหว่ในชั้นบรรยากาศ คุณสมบัติของโอโซนที่เด่นชัดกว่าก๊าซชนิดอื่น คือสามารถดูดกลืนรังสีอุลตราไวโอเลตได้ดี เมื่อโอโซนถูกทำลาย ความร้อนจากดวงอาทิตย์จึงสามารถทะลุทะลวงสู่พื้นโลกได้มากขึ้น ก๊าซหลายชนิด เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ เป็นส่วนประกอบของชั้นบรรยากาศอยู่แล้วในสัดส่วนที่พอเหมาะ ก๊าซเหล่านี้มีคุณสมบัติดูดกลืนรังสีอินฟราเรดที่โลกปล่อยขึ้นไปได้ดี ช่วยควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้หนาวเย็นเกินไป แต่กิจกรรมหลายอย่างของมนุษย์ทำให้ก๊าซเหล่านี้มีปริมาณมากเกินไป ดูดซับความร้อนไว้จนเสียสมดุลบรรยากาศโลก ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกอย่างคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีชื่อเรียกเป็นภาษาสเปนว่าเอลนิโยและลานิญา เอลนิโยเป็นปรากฏการณ์ในมหาสมุทร หมายถึงการที่ผิวน้ำทะเลทางตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อนบริเวณทวีปอเมริกาใต้มีอุณหภูมิสูงขึ้นและแผ่ขยายกว้างออกไป ในทางกลับกันถ้าผิวน้ำทะเลทางตะวันออกนี้เย็นลงแต่ไปอุ่นขึ้นทางฝั่งตะวันตกบริเวณทวีปออสเตรเลียและประเทศอินโดนีเซีย เรียกปรากฏการณ์ลานีญา การเกิดเอลนิโยและลานีญาอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่เปลี่ยนไป หนึ่งถึงห้า องศาเซลเซียส ทำให้บรรยากาศเหนือน้ำทะเลเกิดการไหลเวียนแปรปรวน และเพราะความกว้างใหญ่ของมหาสมุทรแปซิฟิก ความแปรปรวนที่เกิดขึ้นจึงมีอิทธิพลต่อดินฟ้าอากาศของแทบทุกภูมิภาคของโลก ทั้งในรูปแบบของปริมาณน้ำฝนน้อยเกิดความแห้งแล้งผิดปกติ หรือไม่ก็ในทิศทางตรงข้ามคือฝนมากน้ำท่วมอุณหภูมิลดต่ำกว่าปกติ เอลนิโยเกิดขึ้นมานานนับพันปีแล้วแต่ในระยะหลังโดยเฉพาะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นต้นมาเกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะโลกของเราร้อนขึ้นนั่นเอง เฉลี่ย สามถึงหก ปีต่อครั้ง ปรากฏการณ์เอลนิโยครั้งรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิตนับหมื่นค่าเสียหายทั่วโลก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ประเทศไทยของเราควรจะตระหนกตระหนักหรือว่ารับรู้ผลกระทบที่เกิดจากเอลนิโยลานิญาแค่ไหนคะ
ตื่นตระหนกผมว่าไม่น่าตื่นตระหนกนะครับ เพราะว่าเอลนีโญลานิญาเองก็ยังมีคนแย้งว่ามันเกิดจากไอตัวกระบวนการเปลี่ยนแปลงของอากาศหรือเปล่า ซึ่งมันน่าจะใช่ แต่ว่ามันยังไม่อยากจะยืนยันไปขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่ควรจะตื่นตระหนกแต่ต้องตาม แล้วก็เฝ้าอ่านดูจากข้อมูลทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศที่คิดกันขึ้นมาเนี่ยนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น เราจะหาทางป้องกันอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามนะฮะประเทศไทยเนี่ยผลิตแก๊สที่ไปทำให้เกิดผลกระทบตรงนี้เนี่ย เพียงแค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่เกิดขึ้นปัญหาในโลก เพราะฉะนั้นเราพยายามทำงานยังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดประเทศใหญ่ๆเขาไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็แก้อะไรลำบาก
สาเหตุการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีทั้งที่เกิดจากธรรมชาติและกิจกรรมของมนุษย์ ในส่วนของธรรมชาติ มนุษย์ยังต้องศึกษาข้อมูลค้นหาวิธีการป้องกันและเรียนรู้ที่จะปรับตัวต่อไป แต่ในส่วนที่เกิดจากมนุษย์เอง หากไม่หันมาใส่ใจอย่างจริงจังความสูญเสียที่เกิดขึ้นมิอาจประมาณค่าได้ คาดการณ์กันว่า หากเรายังปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเหมือนอย่างทุกวันนี้ อีกร้อยปีข้างหน้า โลกจะร้อนขึ้น สอง องศาเซลเซียส ผลที่ตามมาคือภูเขาน้ำแข็งแถบขั้วโลกจะละลาย ทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นเฉลี่ย ห้าสิบ เซนติเมตร ทำลายระบบนิเวศชายฝั่ง น้ำทะเลรุกเข้าท่วมปากแม่น้ำและชายฝั่ง ประมงจะไม่ได้ผลเหมือนก่อน อากาศที่ร้อนขึ้นมีผลต่อการกลายพันธุ์ของพืชในเขตป่าหนึ่งในสามของโลก อากาศและชั้นบรรยากาศเป็นทรัพยากรร่วมกันของชาวโลก การป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นจึงต้องอาศัยความร่วมมือทั้งในระดับบุคคล ระดับประเทศ และระดับโลก หากไม่เริ่มดำเนินมาตรการที่เหมาะสมตั้งแต่ตอนนี้ โลกจะร้อนขึ้น จนไม่อยู่ในสภาพที่สิ่งมีชีวิตจะอยู่อาศัยได้อย่างปกติสุข